ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ก็ ถ่ายคลิปมาถึงนะครับที่พัก นะครับบ้าน นอกเดือนนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่นอกเดือนนะครับ ตอนนี้เราจะเก็บนอกเดือนนะครับ นะครับเก็บเต็นท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับถัดไปนี้ก็จะเป็น นะครับบ้านจิมมี่เรื่องจริงนะครับบ้านแอนแฟมิลี่นะครับบ้าน นะครับ ของ นะครับ ชิดปากแปรนะครับก็ต่อไปก็เป็นบ้านชัยชัยชาแนลนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทำนะครับ ก็คงจะทำในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับบ้าน บ้านพักหมวดฟื้นเดอร์นะครับเราก็ เดี๋ยวก็คงจะทำเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็จะทำตามริมถนน ทางเข้านะครับทางริมถนนนะครับทางเข้า ไร่สวนนะครับ เราก็จะปลูกริมๆนะครับ เพราะว่าจะมีถนนเข้ามานะครับจะมีถนนเข้ามา
เป็นยังไง สบายดี สำหรับไลฟ์ของพ่อฟื้นก็จบลงก่อนเนาะ อ๋อยังบ่อู้
สองบาท
สองสอง ยู เอส ด้วยนะ อ่า ได้หกชิปแล้วหกชิปกว่าแล้วเกือบเจ็ดชิปแล้ว
แบบว่าลุงไทยบ้านนอกเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะเวลาแบบ <laughs> เวลาแบบแก แกเห็นหนูอะแกจะชอบบอกว่าเป็นไงสบายดี หนูก็จะบอกว่าพูดไหน <laughs> แกชอบพูดแนวนี้นะ หนูก็เลยพูดอย่างนี้แหละ <laughs> เป็นยังไงสบายดีหนูก็ตอบไปเลยพูดไหน <laughs> เยี่ยมเลย สุดยอดนะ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 อายุยืนมากเลยนะหนูพูดถึงอายุยืนขึ้นมา อะแฮม โอ้โห จากแหลมฉบังศรีราชาอ๋อรู้จักรู้จัก สวยแล้วน้องเฟิร์น แม่เขาสวยลูกก็ต้องสวยเออได้แม่เนาะแต่ว่าขาน่ะได้แม่แต่ว่า อ่าตรง ตรงแขนน่ะแขนเป็นแขนยาวแล้วก็ทีนี้ก็ เล็บยาวด้วยเล็บหนูไม่เคยตัดเลยนะ หนูให้พี่ดูเล็บด้วยเล็บจริงเลยเด้อนี่ เล็บจริงเลย เป็นคนว่า ผมเรื่องผมไม่ผมนี้ เล็บยาวมากนะ เวลารำทีก็จะรู้สึกว่าผม ช่วงนี้ก็ อยากยืดผมอ่ะอยากยืดผม
อันนี้ก็คุณอมรรัตน์นะครับ นะครับพนิดานะครับเกยเลื่อน ปานีมีชัย นะครับ นะครับ แอนปา นะครับจิ จิตาละติตากุลนะครับ สวัสดีจ้านะครับหมวดฟื้นเพิ่งตื่นหรือไงโอ้ตื่นนานแล้วนะครับ ตื่นออกไปตั้งแต่ตีสี่นะครับ ตีสี่ครึ่ง เพิ่งวกเข้ามานะครับวกเข้ามา ไปเดินรอบล้อมบริเวณหมดแล้วนะครับถ่ายทำหมดแล้วก็เพิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ก็พนิดาเกยเลื่อนคุณอาบางออนเอ็นเอสนะครับคุณอมรรัตน์ อมรรัตน์กอลิสนะครับ โกลิเทพปาทานนะครับ อันนี้ก็คุณ เอส อาร์ พี Channel โอ้เป็นไงเนาะนะครับ เอส อาร์ พี Channel นะครับคงจะ คงจะหายดีแล้วนะครับ ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับ อันนี้คนวง คนวงศักรอนสม สมเพียรนะครับมนัส ชยาเวชศิลป์ เอส อาร์ พี Channel นะครับช่วย ด้วยการไม่ข้ามนะครับก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็คุณแอปนิวชาลินีบุญรักษานะครับเข้ามาเติมไลค์นะครับชมโฆษณา ให้พ่อฟื้นอีกรอบค่ะขอบคุณนะครับบัวพันธุ์ พ่อฟื้นพา เอฟ ซี ไปดูข้าวหน่อยแหมนี่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับข้าว นี่ไม่ต้องดูไกลนะครับ อยู่หลังหลัง บ้านนก นกเดือนนอนนี่นะครับหลังบ้าน นี่นกเดือนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ด้านหลังเองนะครับ เห็นไหมข้าวเนี่ย เป็นไงบ้างนะครับข้าว ข้าวในนานะครับตอนนี้ยังไม่แตกรวงนะครับ อืมยังไม่แตกรวง ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่าคงจะ เริ่มแล้วล่ะนะครับคงประมาณไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกานะครับคงได้เกี่ยวกัน ก็พวกเราเรานี่แหละครับเกี่ยวกันเอง นะครับ นะครับเป็นยังไงครับข้าว นะครับคงจะได้หลายนะครับวันนี้อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับนี่มองเห็นข้าวเหนียว อันนี้บัวพันธุ์นะครับพ่อเฟิร์นพา เอฟ ซี ไปดูข้าวหน่อยจ้านี่นะครับข้าว ข้าวในยาในนานะครับจำนวน จักไฮเนาะนะครับเจ็ดไฮนะครับ วันนา ยุจิเสรีนะครับอันนี้ก็จันในนะครับ นะครับอาจารย์ในซาเล็บนะครับอันนี้ก็สมจิตบริพัตรโกศล เข้ามาเป็นกำลังใจให้หมดฟื้นยามเช้าจ้าขอให้มีแต่ความสุข กายสุขใจนะครับยอดวิวปังๆนะจ๊ะพ่อฟื้นครับขอบคุณนะครับ สมจิตบริพัตรโกศลนะครับอันนี้ก็บริพัตรโกศลตอนนี้กำลังดูโฆษณาให้ครับ เอส อาร์ พี Channel นะครับยังค่ะพ่อฟื้นอขอให้หายเร็วๆเด้อลูกเด้อนะครับลูก เอส พี Channel นะครับ นะครับก็คุณจันดาก็ถามอยู่เอ๊ะทำไม S S P อ่า เอส อาร์ พี ไม่เข้ามาเนาะเพิ่นว่าวันนี้เข้ามาแล้วนะครับคุณจันดานะครับ อันนี้ก็คุณสุจิตนะครับบริพัตรโกศลสมจิตบริพัตรโกศลโกศล นะครับแอปนิวชาเลเนนะครับสุพัฒน์นะครับช่างแคนโฆษณาพ่อเฟื้นยาวมาก สามตัวเลยโฆษณาโอ้เยอะจังเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ดูโฆษณาไปก่อนเนาะ สุวรรณนะครับทยานศิลป์ วิชยามามีนะครับชมโฆษณาให้พ่อฟื้นแล้วจ้าขอบคุณนะครับอันนี้ก็บัวพันธุ์ ข้าวกำลังตั้งท้องเนาะพ่อฟื้นคือซีเมนต์พ่อว่า เพราะว่ามันสูงขึ้นมาแล้ว ต้นข้าวมันสูงขึ้นสูงขึ้น ตอนนี้ก็เพิ่งจะตั้งนะครับอันนี้ก็แอปนิวชาลินีนะครับบุญรักษา ต้นข้าวเมืองไทยทำไมสูงจังคะที่ญี่ปุ่น ไม่สูงขนาดนี้ค่ะ สงสัยจะเป็นต้นข้าวแคะมั้งนะครับ ถ้าต้นข้าวแคะนี่มันจะต้นเตี้ยๆนะครับขนาดศอก ข้าวอะไรข้าวอีเตี้ยเขาเรียกนะครับเออเคยเอามามานะครับมา มาในมานาอยู่นะครับมาดำในนาอยู่นะครับ เขาเรียกว่าข้าวอีเตี้ยนะครับต้นเตี้ยๆนะครับสูงสูงก็เพียงหัวเข่านะครับข้าวสูงสูง นะครับของไทยเราก็มีอันนี้ก็จะเป็นข้าวนะนะข้าว ข้าวกอขอหกนะครับ กอขอหกเม็ด ข้าว ยาวๆหอมๆนะครับกอขอหกนี่ อันนี้ก็ เอส อาร์ พี Channel นะครับพอกเสลดพังพรใส่เหล้าขาว นะครับค่อยได้หลับ ฝันแต่จับปลาทั้งคืนเพราะปลาก็แปดนะครับ จับก็เจ็ดนะครับ มือห้านิ้วก็ห้าห้าเจ็ดแปดนะครับเอาไปเลยนะครับห้าเจ็ดแปด นะครับจับปลาทั้งคืนจับปลาตกเบ็ด ได้ปลาเยอะเลยค่ะเพิ่งตื่นโอ้ยปลานี่ก็เป็นเงินนะนี่ ปลาเป็ดแปดบ่อนะครับ จับก็ห้าเนาะ มือห้านิ้ว อ่า อันนี้ก็พูดเล่นๆไปเด้อนี่แปลให้เด้อนี่ จับปลาแปดนะครับ ห้าแปดแปดนะครับหรือห้าแปดแปดห้าอ่า อันนี้ก็น้องเล็กเคเอ็นนะครับบัวผัดยามา ปลูกเองเก็บเกี่ยวเองสุดยอดเลยค่ะนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ยูทูบ เบอร์มากมาย <laughs> ช่วยกันนะครับ เกี่ยวคนละ กำสองกำก็หมดแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็คุณจีนนะครับสวัสดีค่ะนะครับคุณพ่อนะครับอันนี้ก็อุทัยทองวิเชียร นะครับอันนี้ก็ยุพรมนะครับยุพลสำรวยเทพ ทัศนะครับสวัสดีจ้านะครับอันนี้ก็นฤมลกันตะโกนะครับอากาศเริ่มหนาวยังจะหมดโอ้หนาวแล้วครับ เริ่มใส่เสื้อตัวเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้ ต้องซ้อนสองนะครับ นะครับก็เริ่มซ้อนสองนะครับนฤมลกันตะโกนะครับรัตนาพร บุญชูนะครับสริวันนะครับ มาลากรดูโฆษณาให้แล้วค่ะพ่อฟื้น ยาวก็ทนเอาเด้อนะครับ
ครับ ตรงนั้นเป็นป่าเข้าของพี่
เอส อาร์ พี นะครับ เอส อาร์ พี วันนี้ไม่ได้เข้ามามัวไป ตามขอเสลดพังพรค่ะพ่อฟื้นโอ้บ่ต้องถึงหรือยังคุณจัญญาส่งไปให้นะ ไม่ต้องไปขอยากหรอก อ่า เอามาตำตำตำแล้วก็ใส่น้ำแล้วล่ะน้ำเหล้าขาวแล้วล่ะ พ่อเคยเป็นเคยทานอยู่ อืม อันนี้ก็นะครับวีรพลนะครับภูมิ ภูมิกินเหวอนะครับนะครับเป็นที่พันข้าวนะครับ อันนี้ก็ นัดดานะครับนัดดาไทย เบิกนะครับ อันนี้ก็ย่าน้องนะครับโลหะมาศนะครับย่าน้องโลหะมาศคุณเอียงน้อนะครับอันนี้ก็คุณ นะครับรุจิราดานะครับพินแก้ว อากาศเย็นๆจ้านะครับ อันนี้ก็คุณ ชายยนต์นะครับอันนี้ก็สายยนต์นะครับ นะครับรัตนาปานะครับ ชุติมานะครับพงยศ พ่อ ฝนย่าบ่หรืออะไรเนาะ ทานข้าวตอนเช้าหรือยังรักษาสุขภาพ บ้างเด้อครับ เดี๋ยวจะไปต้มข้าวกิน กิน ตอนเช้าเช้านี้จะกินนั้นไม่ได้นะครับต้องกินเร็วๆหน่อย เดี๋ยวจะให้ช่างดำต้มข้าว นะครับเทคทานนะครับอันนี้ก็คุณ เลมมีนะครับเลมมีน็อตนะครับอันนี้ก็บัวผัดนะครับข้าวนาปีมันจะ ต้นสุกนะครับต้นสูงนะครับถ้าข้าว สามเดือนจะเตี้ยนะครับข้าวเหนียวพัน พันนี้กินอร่อยจ้านะครับอันนี้ก็เป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปีไม่ใช่ข้าวนาปังนะครับตรงนี้